สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูงานซ่อมแผลครับผม นี่ครับมุมไฟท้ายล่าง
งานซ่อมแผล
เคาะมุมไฟท้ายล่างงานซ่อมแผลครับผม ครับ เป็นงานเคาะ ตัวมุมไฟท้ายตรงนี้ ดูเหมือนจะไม่แข็งนะครับเหล็กตรงนี้แต่บอกเลยว่าแข็งมากนะครับ กว่าจะออกมาเป็นรูปเสร็จแบบนี้ได้นะครับผม นี่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
จ้าน้อย
ช่างเบิ้ม
บ่ยัน
งานซ่อมสีและตัวถังนะครับ
ค้อนหล่นใส่หัวบ่ลูก
สนใจมาใช้บริการได้นะครับผม
เข็ดฟัน
หรือโทรสอบถามได้นะครับ 080 615 0261 ช่างเบิ้มนะครับ
ก็ปิดเยี่ยมเลยหน่อยไปดีอยู่เลย มุมไปอยู่เนี่ย
อู่ตั้งอยู่จังหวัดเลย อำเภอหนองหินนะครับ นี่ครับก็จะแต่งไปประมาณนี้ อันนี้เป็นงานเคาะนะครับงานเคาะมุมไฟท้าย ถอยชนเสา ทางเราไม่มีหมกเม็ดนะครับ เคาะออกมาให้เรียบก่อนนะครับถึงจะโป๊ทำสีได้ ทุกจุดทุกตำแหน่งครับ ทำให้เห็นเห็นครับ ต้องเรียบจริงๆถึงจะโป๊นะครับไม่มีหมกเม็ดถ้าไม่เรียบเราโป๊ไปโป๊หนานานไปมันก็แตกครับ ต้องเก็บเรียบดีๆแบบนี้ นี่ครับต้องให้เนียนกิ๊บแบบนี้เลยครับ นี่ครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ มาให้ดูงานเคาะมุมไฟท้ายนะครับผมถ้าไม่เรียบเราไม่โป๊นะครับช่างเบิ้มงานพ่นสีและตัวถัง ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ
อยู่ไหนไฟเก่า
ง่ายกิบง่ายอย่างมาใส่